เออเอาอย่างนี้เลยนะคะ ในเมื่อ reel มัน 15 วิใช่ไหมคะ อยากรู้นะคะอยากเก่งในเรื่องอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง AI Tech นะคะ หรือเรื่องเกี่ยวกับตลาดหุ้น Stock Exchange นะคะ World Trade Stock Exchange ยุโรปอเมริกานะคะ แล้วก็อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการสร้างธุรกิจ ดึงเงินเศรษฐีเข้ามาลงทุนกับเราร้อยล้านพันล้านยูโรนะคะ USD ร้อยล้านพันล้าน US ดอลลาร์นะคะสาม step นะคะสาม step นี้ค่ะเพื่อนๆสาม step นี้นะคะ นี่คือ step powerful เลยฮะ year 2025 ไปจนถึง year 2030 นะคะ อีก 5 ปีนะคะ อีก 5 ปีนะคะ อีก 5 ปีนะคะเพื่อนๆ ธุรกิจเกี่ยวกับ Tech Network AI นะ AI Marketing ทุกอย่างนะคะ Tech Network AI นะคะ แล้วธุรกิจเกี่ยวกับเทรดหุ้นนะคะ World Trade Stock Exchange นะคะ World Trade Stock Exchange นะคะ เป็นตลาดอสังหาเป็นตลาดทุกอย่างนะคะ เทรดหุ้นเป็นตลาดการสร้างเงินนะคะ ไม่เคยจมนะคะ ศตวรรษ100 ปี ก็ไม่เคยเจ๊งไม่เคยจนนะคะ ต้องเล่นให้เป็นนะคะเทรดหุ้นตอนนี้ยุโรปอเมริกาได้กำไรโคตรๆนะคะแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับระบบ real estate อสังหาริมทรัพย์ซื้อขายบ้านและที่ดินโครงการทุกอย่างนะคะ เศรษฐีร้อยล้านพันล้านจะเอาเงินมาลงทุน จะเอาเงินมาร่วมลงทุนกับคุณนะคะ เมื่อคุณมีโปรเจกต์ที่ดีๆนะคะสามธุรกิจเนี่ยนะคะสามธุรกิจเนี่ยนะคะเพื่อนๆสามธุรกิจนะคะ AI Tech AI Tech นะคะไม่ว่าจะเป็น tech ของ AI ของเทคโนโลยีทุกประเทศนะทั่วโลกนะคะธุรกิจ business well done เลยนะคะ ข้อที่สองธุรกิจที่ well done ที่สุดก็คือ Trade Stock Exchange นะคะ World Trade Stock Exchange นะคะ ธุรกิจที่ well done อันดับที่สามก็คืออสังหาริมทรัพย์ซื้อขายบ้านและที่ดินนะคะสามธุรกิจนี้นะคะเพื่อนๆนะคะสามธุรกิจนี้นะคะ มันยืนหยัดอยู่มาตั้งแต่ศตวรรษที่เท่าไหร่ล่ะ เอาสองธุรกิจTrader Stock Exchange นะคะ ของยุโรปอเมริกานะคะ คุณ living life forever นะคะ happy life forever ค่ะ นักการเมืองยุโรปนะคะ นักการเมืองยุโรปนะคะ นักการเมืองในยุโรปหรืออเมริกานะคะ เขาจะโยนเงินลงไป เล่นหุ้นนะคะ เล่นหุ้นเกี่ยวกับ trader stock exchange นะคะ ดูซิว่า JP Morgan นะคะ JP Morgan นะคะ ไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี JP Morgan นะคะ มีสาขา World Trader Stock Exchange everywhere in Europe, ASEAN and America นะคะ JP Morgan นะคะเอาคนนี้เป็นตัวอย่างเลยค่ะสำนักงานเขาใหญ่โตมากนะคะ คุณเดินคุณไปที่ประเทศไหนอะอ่ะยกตัวอย่างคุณไปที่ลอนดอนนะคะ ไปลอนดอนคุณจะมองเห็นเลยตึกระฟ้าเลยนะคะ JP Morgan คุณไปอเมริกาทุกจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กนะคะไม่ว่าจะเป็นแคลิฟอร์เนีย ไม่ว่าจะทุกรัฐในอเมริกานะคะ คุณจะเห็นตึก JP Morgan นะคะคุณท่องเที่ยวไปในอาเซียนนะคะ ในสิงคโปร์นะคะ ในจีนในสิงคโปร์หรือว่าไต้หวันนะคะคุณจะเห็นนะคะ เกาหลีนะคะ คุณจะเห็นทันทีเลยนะคะแล้วก็ที่ประเทศไทยบ้านเรานะคะมาเลเซียด้วยนะคะ คุณจะเห็นตึก JP Morgan นะคะ สูงระฟ้าเลยนะคะ เขาเป็นคนที่เริ่มต้นจากศูนย์นะคะ เป็นนักธุรกิจที่เริ่มต้นจากศูนย์นะคะ JP Morgan จำไว้ให้ดีจำไว้ให้ขึ้นใจนะคะ นี่คือไอดอลของพี่คิมหนึ่งหนึ่งท่านนะคะ ก็ เวลาท่องเที่ยวยุโรปไม่ว่าจะเป็นเยอรมันไปฝรั่งอิตาลีไปสเปนไปอังกฤษนะคะ คุณจะมองเห็นทันทีเลยนะคะตึก JP Morgan สูงระฟ้าเลยนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ เริ่มให้มีความคิดใหม่นะคะ เริ่มความคิดใหม่นะคะ อยากรวยร้อยล้านพันล้านนะคะอยากดึงเอาเงินจากเศรษฐี มหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเศรษฐีบางคนไม่มีสมองนะคะเศรษฐีบางคนมีแต่เงินนะคะ ร่วมลงทุนนะคะเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีบางคนไม่มีสมองนะคะสมองตื้นใน <laughs> เขามีสมองแต่สมองก็ตื้นในการบริหารธุรกิจในการ investment ทุกอย่างนะคะ ในการ investment โอเคนะ เพื่อ make profit benefit of income นะคะ เศรษฐี many thousand million billionaire นะคะ don't know how to make business by themselves นะคะ They have consults, they have assistants, they have company offer นะคะ to charity of the investment to make more profit benefit of income. This is economic นะ economic worldwide economic โอเคเนาะพูดเป็นภาษาไทยนะคะ ก็ เศรษฐีมหาเศรษฐีหลายคนนะคะไม่รู้นะคะมีเงินเยอะแยะมีเงินละฟ้านะคะมีเงินถมตัวตาย <laughs> กินเจ็ดชั่วโคตรก็กินไม่หมดแต่ไม่รู้จะเอาเงินไปทำธุรกิจอะไรร่วมลงทุนชนิดไหนนะคะมันจะมีแผนก sales marketing นะคะ sales marketing หรือพวก consult นะคะ consultant นะคะหรือพวกassistant directly marketing ทุกอย่างนะคะที่มือฉมังมือโปรนะคนเก่งๆนะคะเหมือนการเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นทำกิจการทุกอย่าง สร้างบ้านขายนะคะในภาคียุโรป summer house ในยุโรปหลังหนึ่งประมาณ50 ล้าน30 ล้านถึง100 ล้านนะคะเนี่ย summer house ในยุโรปนะคะไม่ได้ถูกนะคะ <laughs> เพราะ summer house ในยุโรปสามารถพักผ่อนได้นะคะตลอดทั้งปีทั้งชาติไม่ว่าจะเป็น winter สกงสกีฤดูหนาว snow ท่วมหัวแค่ไหน คุณดูที่ภาคีสแกนดิเนเวียน North Scandinavian and Switzerland นะคะสวิตเซอร์แลนด์ทำไมเศรษฐีไปซื้อบ้านพักตากอากาศที่สวิตเซอร์แลนด์เยอะนะคะ เพราะว่ามันเย็นสบายแล้วก็ อากาศดีอาหารถูกปากนะคะอาหารถูกปากชาวยุโรปอยู่แล้วปลอดภัยไม่มีสงครามภายในประเทศนะคะก็เศรษฐีทำไมยิ่งชอบไปซื้อบ้านพักตากอากาศนะคะหลัง100 ล้าน200 ล้าน300 ล้านที่สวิตเซอร์แลนด์ มันอยู่ได้ทั้งปีทั้งชาติอ่ะมันไม่จำเป็นว่าอยู่แค่ช่วงซัมเมอร์นะคะ เนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะการดึงเงินการดึงเงินนะคะการที่คุณต้องการจะดึงเงินนะคะเอาจากควักเอาจากกระเป๋าเศรษฐีมั่งมีที่ร้อยล้านพันล้านแสนล้านยูโรนะคะมาร่วมลงทุนกับคุณ คุณจะต้องหาโปรเจกต์ หากิจการให้ได้นะคะว่าเขตไหนประเทศไหนที่มันอยู่แล้ว safe safe นะคะเขาซื้อเขาก็ลงทุนนะคะเศรษฐีร่วมเข้ามาลงทุนกับคุณนะคะเขาจะต้องดูแลหนึ่ง safe นะคะ safety by economic นะคะ invest แล้วไม่ loss นะ invest เกียเราไปแล้วจะมีแต่ win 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 นะคะแล้วก็ win อย่างรวดเร็ว ไม่ใช่ win แบบโอ้อีก10 ปีถึงจะมา win นะไม่ได้นะคะแล้วธุรกิจอย่างนั้นเศรษฐีเขาก็ไม่ร่วมลงทุนกับคุณนะคะ เศรษฐีมีหัวคิดนะคะเขาคนรวยจริง ๆ ตลาดบนมีหัวคิดมากเลยนะคะเขามีหัวคิดสูงนะคะ การที่เขาจะร่วมลงทุนทุกอย่างกับคุณนะคะ การที่เขาจะร่วมลงทุนทุกอย่างนะคะ การที่เขาจะร่วมลงทุนทุกสิ่งทุกอย่าง เขามี plan นะคะเขามี plan แล้วก็มีความคิดแล้วก็ มี สติปัญญานะคะเขาก็มีที่ปรึกษา มีที่ปรึกษานะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้พี่คิมดูหนังเรื่องหนึ่งนะคะกุชชี่นะคะ หนังเรื่อง Gucci History นะคะ Gucci History เป็นประวัติศาสตร์ของ กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าทุกอย่างของอิตาลีนะแบรนด์เนมนะคะ แล้วก็ล้มไม่รู้กี่ครั้ง ลุกได้ไม่รู้กี่ครั้งนะคะ พวกกุชชี่ดีออแล้วก็พวก อีฟแซงอะไรพวกนี้นะคะเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเนี่ยแต่มีหนังเรื่องหนึ่งนะคะฮอลลีวูดเอามาสร้างนะคะ เรื่อง Gucci History นะคะ ก็ได้ดูแล้วก็ประทับใจมากนะคะ เพราะว่า ตอนนี้สินค้ากุชชี่นี้มันดังไปทั่วโลกนะคะ ก็เขาขายแบบขายพวกเศรษฐีอะขายพวกมีเงินอะกระเป๋าใบหนึ่งใบละแสนสองแสนรองเท้าคู่หนึ่งแสนสองแสนใครก็ซื้อใช้ใช่ไหมคะ ใครก็ซื้อใช้ <laughs> กระเป๋าใบละแสนสองแสนใบละ5 ล้าน3 ล้าน คนก็ซื้อเสื้อผ้าเหมือนกัน รองเท้าเหมือนกันนะทำไมเศรษฐีตลาดบนซื้อใช้ เออเนี่ยทำไมเขาขายได้ทำไมอยู่รอดนะคะ นี่ขายของหนักเลยนะคะ ขายของหนักสินค้าหนักสินค้าราคาระดับ Worldwide Organization เลยนะคะ เป็นสินค้าที่แบบชั้นนำระดับโลกนะคะกุชชี่นะคะ GU แล้วก็ GUGGI นะกุชชี่นะคะอ่ะของอิตาลีนะคะ ก็แค่นี้เนาะ แล้วพี่คิมก็วันนี้ทำงานนะคะ Home Based Business Industry นะคะ Home Based Business Industry ที่ University ไหน ๆ มันก็ไม่มีสอนเราใช่ไหมคะนะคะ การสร้างเงินในระบบ Network Marketing มันไม่มีสอนเรานะคะแต่ตอนนี้ทุกมหาวิทยาลัยเริ่มสอนเกี่ยวกับเทรดนะคะ ทุกมหาวิทยาลัยในยุโรปนะคะ สอนเรื่อง Economic นะคะการลงทุนนะคะ Investment เก็บเทรดหุ้น Worldwide Stock Exchange นะคะ แล้วก็ AI Tech มหาวิทยาลัยเริ่มสอนแล้วค่ะตั้งแต่เด็กประถมมัธยมเรียนแล้วนะคะ เรียนระบบ AI Tech แล้วนะคะ เทคโนโลยี แค่นี้เนาะไปละ วันนี้ก็มาให้ข้อมูลสั้นๆนะคะ ใครสนใจที่อยากจะเป็นนักเรียนมาเป็นลูกศิษย์ของพี่คิมก็เชิญนะคะ เพราะว่าประสบการณ์พี่คิมมากกว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตมนุษย์ในเรื่องการทำการตลาดวิเคราะห์การตลาดศึกษาการตลาดนะคะ เกินครึ่งหนึ่งชีวิตมนุษย์นะคะ แล้ว education ก็ทั้งยุโรปทั้งไทยทั้งอเมริกานะคะ University โอเคเนาะ bye bye inbox เข้ามานะคะ ใครอยากเรียนนะคะ ระบบออนไลน์เราสอนนะคะ สอนในราคาถูกมากนะทั่วโลกเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนได้นะคะ จันทร์พุธศุกร์วันละ2 ชั่วโมงนะคะ 4,900 4,900 บาท นะคะ 4,900 บาทนะคะ ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนได้นะคะ เรียนได้ทั่วโลกในระบบซูมนะคะ จันทร์พุธศุกร์วันละ2 ชั่วโมงพอ ไม่สอนมาก สอนมากคุณเบลอนะคะ แต่ถ้าพีวอดนะคะ โรงแรม 5 ดาวนะคะ 3 วัน 3 คืนนะคะ เรียนกับ professor ศาสตราจารย์ professor ระดับ economic โดยตรงเลยนะคะ เกี่ยวกับ running business marketing นะคะ worldwide marketing network เลยนะคะ ก็อยากรวยร้อยล้านพันล้านก็ให้สะกิดเข้ามานะคะ พูดมากเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินระดับเงินเงินทองทองไม่ได้นะ ใครอยากรวย ใครอยากสำเร็จ ใครอยากมีเป้าหมายในชีวิต ใครอยากสร้างชีวิตให้แบบอยู่สบายนะคะ ให้เงินทำงานให้กับเรา ไม่ใช่เราเป็นบ้าไปนั่งเป็นทาสทำงานให้กับเงินนะคะ เหมือนคนทำงานทั่วๆไปร้านอาหารนะคะ restaurant อย่างเงี้ยใช่ industry อย่างเงี้ย factory อย่างเงี้ยฮะโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยพวกนี้ต้องไปนั่งคุมงานต้องไปนั่งทำงานเอง เจ้าของต้องไปนั่งคุมเจ้าของต้องไปนั่งทำเอง เป็นบ้านะคะ หาเวลาเวเคชั่นตัวเองไม่ได้นะช่วงเวลาเจ็บป่วยก็ต้องเป็นบ้าทำงานอยู่บนเตียงโรงพยาบาลเนาะเออ ไปแล้วแค่นี้ bye bye นะคะอ๋อพรุ่งนี้ไลฟ์ต่ออีก โอเค bye bye.